จัดทำโดยนายพงษ์พิพัฒน์รัตนโชคธรณีหมู่ 4/6 เลขที่ 10 นายธนฤทธิ์ชาวนรังหมู่ 4/6 เลขที่ 13 นายชยานันต์บัวสงค์หมู่ 4/6 เลขที่ 15 นางสาวประยาบุญพัฒน์หมู่ 4/6 เลขที่ 23 นางสาวหยาดพิรุณหัสนานนท์หมู่ 4/6 เลขที่ 24
เซรามิกคืออะไร เซรามิก เซรามิก คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก วัตถุอนินทรีย์ธรรมชาติ เช่น ดินหินทราย แร่ธาตุผสมกัน ปั้นขึ้นรูป แล้วเผาด้วยความร้อนสูง ทำให้แข็งแกร่ง ทนทานมีหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผา จานชามกระเบื้องซีเมนต์ แก้วไปจนถึงวัสดุพิเศษ ในงานอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีรากศัพท์จากภาษากรีก keramos ที่แปลว่า สิ่งที่ถูกเผา ประเภทของเซรามิก เซรามิกแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ คือ เซรามิกแบบดั้งเดิม เช่น stoneware earthenware ใช้ในชีวิตประจำวัน และเซรามิกขั้นสูง เช่นสำหรับการบินการแพทย์ โดยสามารถจำแนกตามเนื้อผลิตภัณฑ์ได้เป็น 4 ประเภทหลัก ได้แก่ earthenware earthenware พรุน ราคาถูก stoneware stoneware แข็งแรง เนื้อหนา porcelain porcelain ขาว บาง แข็งแรงสูง ดูดน้ำน้อย และ bone china bone china ขาวนวลบางเบา โปร่งแสงคุณภาพสูง
เซรามิกแบบดั้งเดิม Traditional Ceramic ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่น ดินเหนียวควอตซ์เฟลสปาร์ เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันและงานก่อสร้างตัวอย่าง เครื่องปั้นดินเผา อิฐกระเบื้องมุงหลังคาถ้วยชามสุขภัณฑ์
เซรามิกขั้นสูง หรือเซรามิกวิศวกรรม เซรามิกขั้นสูง หรือเซรามิกวิศวกรรม Advanced Engineering Ceramics ผลิตจากสารเคมีบริสุทธิ์และควบคุมกระบวนการอย่างแม่นยำ ใช้ในงานที่ต้องการสมบัติพิเศษ ตัวอย่างอะลูมินา เซอร์โคเนีย ซิลิคอนคาร์ไบด์คุณสมบัติแข็งมากทนการสึกหรอ ทนความร้อนและสารเคมีสูง ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์
เซรามิกประเภทแก้วคือแก้ว glass เป็นเซรามิกชนิดไม่เป็นผลึก มีโครงสร้างโปร่งใสตัวอย่างแก้วใสแก้วทนความร้อนไฟเบอร์กลาสคุณสมบัติ โปร่งใสทนความร้อนระดับหนึ่ง แตกง่ายแต่ขึ้นรูปได้หลากหลาย ตัวอย่างของเซรามิกประเภทดั้งเดิมเป็นเซรามิกประเภทหนึ่งในกลุ่มเซรามิกแบบดั้งเดิมที่ทำจากดินเหนียวเป็นหลักเผาที่อุณหภูมิไม่สูงมาก ทำให้เนื้อมีรูพรุนดูดซึมน้ำได้แต่แข็งแรงทนทานมีราคาถูกและมักใช้ทำเครื่องครัวหม้อดินเผากระถางต้นไม้และงานศิลปะต่างๆ ตัวอย่างของเซรามิกประเภทอลูมินาเซรามิกทางวิศวกรรมหรือเซรามิกขั้นสูงที่มีองค์ประกอบหลักคืออลูมิเนียมออกไซด์เป็นเซรามิกที่มีคุณสมบัติเด่นคือแข็งแกร่งมาก ทนความร้อนสูงทนต่อการสึกหรอกัดกร่อนและเป็นฉนวนไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมจึงนิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมหนัก งานอิเล็กทรอนิกส์และวัสดุประสิทธิภาพสูง ตัวอย่างของเซรามิกประเภทแก้วเป็นวัสดุในกลุ่มเซรามิกแบบดั้งเดิม ประเภทหนึ่งโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เครื่องแก้วที่ผลิตจากการหลอมทรายและแร่ธาตุที่อุณหภูมิสูงจนเป็นของเหลวแล้วขึ้นรูป เช่นแก้วน้ำ ขวด โคมไฟ ในขณะที่แก้วเซรามิกเป็นวัสดุขั้นสูงที่พัฒนาขึ้นมาให้มีคุณสมบัติทั้งแก้วและเซรามิก ผสมผลึกกับเนื้อแก้วให้มีความแข็งแรงทนทานต่ออุณหภูมิสูงและสารเคมี สรุปเซรามิกและประเภทของเซรามิกวัสดุอนินทรีย์ที่เกิดจากการขึ้นรูปและเผาด้วยความร้อนทำให้มีความแข็งแรงทนทานต่อความร้อนและสารเคมีแบ่งเป็น2กลุ่มหลักคือเซรามิกแบบดั้งเดิมเช่นเครื่องปั้นดินเผาสุขภัณฑ์อิฐจากดินเหนียวซิลิก้าและเซรามิกวิศวกรรมที่มีสมบัติพิเศษสูงกว่าเช่นอลูมินาซิลิคอนคาร์ไบด์ใช้ในงานเทคโนโลยีสูงเช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินและอวกาศ ขอบคุณสำหรับเข้ามาชมผลงานของพวกเราครับ ค่ะ